สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ มาพบกับช่อง
ส่องพระส่องบุญคร
กับอี
ับ
พี ที่
แปดสิบสามครับ
วันนี้เรามาชม
ชอบเอ่อหลวงปู่ทิมเอ่อพายคู่ครับ
หลวงปู่ทิมพายคู่
ครับผม
อาเตียครับ ได้มาไงครับเนี่ย
ครับ อันนี้ที่ผมบอกว่ามามาจากปี๊บที่บอกผมเหมาเหมาเหมาทั้งปี๊บอะครับที่จากที่เยาวราชที่เขาเขามาจากเขามาจากระยองขายที่ที่เยาวราชที่เขาจะแปลแบบพื้นขายอะฮะ
ครับ
ทีนี้ผมเห็นแล้วแล้วเขาเขามีมีมีตอนที่เขาเอามาเนี่ยเขามีรู้สึกมีสมุดมีหนังสืออะเป็นหนังสือเป็นภาพเลยนะเป็นเป็นเป็นภาพภาพภาพหนังสือพิมพ์
ครับ อืม
เป็นรูปรูปภาพบีบแล้วก็มีมีรูปภาพพระอะไรพวกเนี้ยผมเลยบอกว่าขอเหมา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 ปี๊บเลยฮะทั้งเนี้ย
ครับ
โดยที่ตัวจริงๆผมก็สมัยนั้นผมก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากว่าผมเห็นพระเก่าผมก็เช่า
ครับ
นะครับก็มันก็รวมอยู่ในในในปี๊บนั้น ในราคาตอนนั้นเช่ารู้สึกองค์ละสองร้อยห้าสิบ
ครับ
นะผมก็เช่าบทคือเรามัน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 ค่ากันนะฮะสัพพะเขาเนี่ยพระองค์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเป็นเนื้อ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 สีสีสีดำอะฮะเนี่ย
ครับ
ถ้าสีดำก็คือไผ่ดำ นะถ้าเป็นไผ่ดำแล้วท่านสร้างเป็นไผ่คู่ไผ่คู่รู้สึกว่าจะจะจะตอนหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านสร้างพระแรกๆเนี่ย
อ๋อ ครับ
เขาจะสร้างไผ่คู่ก่อน
อันดับ
อันดับต้นๆก่อนก่อนก่อนที่จะสร้างสร้างสร้างพระพระขุนแผนไผ่กุมาร
เริ่มต้น ขุนแผน แต่ว่าโอ
เป็นมันเป็นเหมือนกับอ้งค์ครูฮะมันก็ก็จะสั่ง
ไม่มีทรงเลยนะอาเตียเนาะ
ใช่ใช่
ปั้นมือเนาะ
ปั้นมือไม่สวยฮะ
บล็อกชาวบ้าน
บล็อกชาวบ้านไม่สวยถึงบอกไงว่างานเขามันยังไม่สวยงานงานแล้วก็งานดิบเนี่ย
จะว่าท่านก็ไม่ได้นะอาเตียหนึ่ง
อันนี้ชาวบ้านชาวบ้านทำไม่ใช่ไม่ใช่หลวงพ่อทำนะ
ครับ
เออชาวบ้านชาวบ้าน
ต่างจังหวัด
งานงานต่างจังหวัดใช่
สมัยต่างจังหวัด
สมัยนั้นก็เราก็ไม่รู้ว่าสมัยนั้นก็ ต่างจังหวัดก็ทำอ่ะก็ก็ไม่ไม่ได้นึกว่าหลวงพ่อทิมท่านจะดัง
ครับ
ในยุคนี้อ่ะ
คือหนึ่งเจ็ดเนี่ยต่างจังหวัดอาเตียไฟฟ้ายังไม่มีเลยนะ
ยังยังยังไม่มีใช่ใช่ช่วงนั้นยังไม่มี
ยังไม่มีหรอกครับ
นะและนี่สร้างสร้างมาปีปีเอ่อที่บอกว่าผมปีในเอ่อศูนย์แปดใช่
ศูนย์ศูนย์แปด อันนี้ก่อนศูนย์แปดอีกเพราะว่า
คิดว่าก่อนศูนย์แปด
ก่อน ก่อน
ใช่ใช่
ขุนแผน
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยนี่ผมคิดว่ามัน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 ยุคต้นอ่ะสมมติว่ายุคแรกๆอ่ะ
ครับ
เขามาปะปนกันฮะมันปะปนกันอยู่ในยุคยุคแรกๆแล้วกลิ่นก็หอมด้วยนะ
อื ม หอมนะฮะ
นะครับผม
เหมือน กฤษณา
อืมกลิ่นหอมนะ
เพราะว่าท่านเป็นหมอยาใช่ไหมอาเตีย
ท่านเป็นหมอยาใช่ฮะหลวงหลวงปู่ทิมเป็นหมอยา
มีไว้พายคู่ไปว่าอะไรก็มาเป็นคู่นะคนโสดเนี่ยน่าน่าพกนะอาเตีย
อืม <laughs> ครับแต่
ถ้าขุนแผนจะเจ้าชู้แต่อันนี้น่าจะสำหรับคนโสด
ครับ ใช่งานงานเขาเห็นว่าเป็นงานชาวบ้านเลยเลยไม่ค่อยสวยเท่าเท่าที่ควร
นะครับยังไม่ละเมียดละไมแต่ว่ามีแขนมีอะไรที่ดูดูดีๆอ่ะมีแขนมีอะไรที่ที่ที่เรียกว่า
ครับ
ดูดูมีเสน่ห์นะอาเตีย
ครับ
เหมือนภาพภาพข้างโบสถ์อ่ะ
<laughs> นั่นแหละงานงานดิบงาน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 ช่าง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 ชาวบ้านนะครับมันก็
นะครับ ช่างชาวบ้านโบราณ
แล้วแล้วอย่างที่ผมบอกมันค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปีปีศูนย์ห้า
ครับ อื
อะไรเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนบล็อกบล็อกบล็อกจากบล็อกบล็อกไม้ตะเคียนแล้วมาเป็นบล็อกมีดโกนแล้วมาเป็นบล็อกทองเหลืองเนี่ย
ม อืม ครับ อืม
บล็อกทองเหลืองมันมันมันความคมหรืออะไรเนี่ยมันมันมันละเอียดกว่ากัน
ครับ
ครับผม
นะเอาไว้เป็นแนวทางนะอาเตี๋ย
ครับผม
ฝากทุกท่านติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พีที่
แปดสิบสามครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ